สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Borderlands สนับสนุนโดยบริษัทยิปฟิล์มจำกัด ซึ่งเพิ่งจะเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Dine ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ แสดงนำโดยอาตู่นพพลโกมารชุน ชาคริตแย้มนาม เชฟประชันวงศ์อุทัยพันธ์ และก็ไอซ์พานุวัฒน์ครับ โดยภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับวงการเชฟเรื่องนี้ ถ่ายทำพร้อมกับการหาทุนสนับสนุนไปด้วยนะครับ ซึ่งทุกท่านเนี่ยสามารถร่วมสนับสนุนได้ ด้วยการจ้างบริษัทยิปฟิล์มในการผลิตสื่อชนิดต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ โฆษณา Presentation หรือกระทั่งมิวสิกวิดีโอก็ได้เหมือนกันครับ ติดต่อได้ทางโซเชียลมีเดียของยิปฟิล์มในช่อง Description เลยนะครับ เรื่องราวของลิลิธ นักล่าค่าหัวมากฝีมือ ผู้ได้รับมอบหมายให้ตามหาเด็กสาวคนหนึ่งที่หายตัวไป เธอจึงจัดตั้งทีมเฉพาะกิจเพื่อปฏิบัติการครั้งนี้ อันประกอบไปด้วยโรแลนด์ ทหารรับจ้างตัวท็อป ทีน่า เด็กสาวจอมแสบผู้คลั่งไคล้ระเบิด ครีก บอดี้การ์ดจอมพลัง แทนนิส นักวิทยาศาสตร์จอมสติเฟื่อง และแคลปแท็บ หุ่นยนต์ที่ไม่รู้จักหยุดพูด ทีมนักล่าอันไม่สมประกอบต้องเจอกับการผจญภัยเกินคาดเดา และต้องจับมือกันเพื่อทำภารกิจครั้งนี้ให้สำเร็จให้ได้ บอกกันตามตรงนะครับว่าความรู้สึกของผมก่อนการรับชมภาพยนตร์เรื่อง Borderlands นั้น มันค่อนข้างก้ำกึ่งครับ เนื่องจากโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่มีโอกาสเล่นวิดีโอเกมแนวเนื้อเรื่องเนี่ยน้อยมากนะครับ จึงทำให้ทุกครั้งที่มีภาพยนตร์ที่สร้างจากวิดีโอเกมออกฉาย มันมักจะไม่ค่อยทำงานกับผมสักเท่าไหร่ครับ ซึ่ง Borderlands เองเนี่ยก็เป็นเกมที่ผมไม่เคยเล่น หรือพูดให้ชัดกว่านั้นก็คือ ผมไม่รู้จักวิดีโอเกมนี้เลยด้วยซ้ำไปครับ ขณะที่ในความเป็นภาพยนตร์ของ Borderlands เองเนี่ย ผมเองก็ไม่ได้มองว่ามันน่าสนใจมากนัก โดยเฉพาะกับตัวอย่างภาพยนตร์แทบทุกตัว ที่ไม่สามารถขายความน่าดึงดูดให้กับผมได้เลยครับ แต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันกลับเป็นผลงานการกำกับของ Eli Roth ผู้กำกับภาพยนตร์ซึ่งเคยฝากผลงานที่ผมชื่นชอบอย่าง Hostel มาแล้วครับ ผสมรวมกับการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของนักแสดงหญิงเจ้าของรางวัลออสการ์อย่าง cate blanchett กับการรับบทเป็นตัวละครจากวิดีโอเกม ในภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้ซึ่งเต็มไปด้วยการผจญภัยและก็ความบ้าบอครับ ความรู้สึกทั้งสองด้านของผมเนี่ยผสมปนเปกันจนแยกไม่ออก จนกระทั่งผมได้รับชมภาพยนตร์เรื่อง Borderlands จนจบครับ ครึ่งแรกของภาพยนตร์นั้นทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นได้พอสมควรเลยนะครับ โดย Borderlands เดินหน้าเข้าเรื่องอย่างรวดเร็ว พร้อมกับพาผู้ชมเข้าสู่สถานการณ์แบบไม่ทันตั้งตัวครับ เนื้อหาโดยส่วนใหญ่นั้นถูกขับเน้นด้วยฉากแอคชั่นเป็นหลัก แม้ว่าผู้ชมเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้ทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครมากนัก แต่ Borderlands ก็มีลูกล่อลูกชนในการนำเสนอ โดยการใช้ฉากแอคชั่นของเรื่องในการถ่ายทอดบุคลิกของแต่ละตัวละครครับ ซึ่งมันก็นับเป็นวิธีการที่น่าสนใจ และก็ประหยัดเวลาเป็นอย่างมากเลยครับ ขณะที่โลกที่ภาพยนตร์เนี่ยเลือกจะพาผู้ชมเข้าไปสำรวจ มันก็เต็มไปด้วยวัตถุดิบที่เอื้อต่อการสร้างความบันเทิงแบบไม่หยุดยั้งครับ ทั้งแก๊งนักล่าค่าหัว กลุ่มทหารรับจ้าง หน่วยงานเอกชนที่พร้อมจะออกล่าทุกคนที่ทำผิดกฎ เหล่านักล่าสมบัติ นักเลงท้องถิ่น หรือกระทั่งเอเลี่ยนและก็สัตว์ประหลาดครับ ทุกอย่างเนี่ยถูกตีความออกมาอย่างฉูดฉาด และก็อัดแน่นไปด้วยพลังงานที่มันล้นทะลักมากๆ แม้ว่าบทภาพยนตร์ในช่วงแรกนั้น มันจะไม่ได้ถูกร้อยเรียงเข้าหากันอย่างมีเหตุผลมากนัก แต่ด้วยความบันเทิงที่สนุกเกินคาดในครึ่งแรก ทำให้ผมเนี่ยเลือกจะให้อภัยในข้อผิดพลาดต่างๆ แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองสนุกไปกับการผจญภัยตรงหน้า จนในวูบนึงเนี่ยผมมีความคิดนะครับว่า Borderlands อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ของปีนี้ก็เป็นได้นะครับ แต่หลังจากภาพยนตร์ผ่านช่วงครึ่งแรกไปแล้ว ผมจึงได้รู้ว่าผมเนี่ยคิดผิดครับ เพราะหลังจากกระชากความสนใจและก็สร้างความสนุกให้กับผมได้ในช่วงต้นนะครับ ภาพยนตร์เนี่ยกลับไม่ได้พัฒนาหรือว่าต่อยอดเนื้อหาของตัวเอง ไปในทิศทางที่มันน่าสนใจสักเท่าไหร่นักครับ การที่ตัวหนังเลือกจะไม่เล่าถึงตัวตนในเชิงลึกของเหล่าตัวละครนั้น มันส่งผลกับเนื้อหาโดยรวมมากขึ้นเรื่อยๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวหนังเนี่ยต้องอาศัยความเป็นทีมของพวกเขา และการจำลองสถานะครอบครัวให้กับทุกตัวละคร เมื่อผู้ชมไม่ได้รู้จักกับพวกเขาอย่างถ่องแท้ ความสมัครสมานสามัคคีหรือความผูกพันกันระหว่างตัวละครเนี่ยจึงไม่ได้ส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกมากอย่างที่ควรจะเป็นครับ ในทางกลับกันนะครับ เมื่อถึงจุดที่ตัวละครเนี่ยต้องเริ่มเผยความลับของตัวเอง จุดยืนหรือเป้าประสงค์ที่แท้จริงที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้เนี่ยมันกลับเป็นเรื่องที่ไม่ได้น่าเชื่อถือ และกลายเป็นการหักล้างสิ่งที่ภาพยนตร์เนี่ยวางเอาไว้ในช่วงต้นครับ จากจุดนั้นเป็นต้นมา ตัวหนังก็ได้แสดงให้เห็นถึงความโลเลไร้หลักแหล่งของทุกตัวละครมากขึ้นเรื่อยๆครับ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวละครอย่างแทนนิส ที่เปลี่ยนจากนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง กลายเป็นคนที่ไร้มนุษยธรรมได้ในชั่วพริบตาครับ ที่แย่ไปกว่านั้นคือทุกคนในทีมเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรกับความผิดปกติที่เกิดขึ้นเลยครับ ขณะที่วายร้ายหลักของเรื่องอย่างแอตลาสก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้สร้างความน่าเกรงขาม หรือทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกถึงภัยคุกคามที่เกิดจากเขาได้เลยครับ ในทางกลับกัน เขาเป็นตัวละครที่ทั้งขาดมิติ แบนราบ และก็ไร้รสนิยมมากๆครับ จุดที่ผลักผมออกจากภาพยนตร์อย่างสิ้นเชิงก็คือ องก์สุดท้ายของเรื่องครับ เมื่อภาพยนตร์เนี่ยเลือกจะมอบทางออกที่มักง่ายให้กับตัวละคร เช่น การที่ทุกคนในกลุ่มเนี่ยทิ้งให้ตัวละครหนึ่งต้องเผชิญหน้ากับกองทัพสุดโหดนับร้อยคนเพียงลำพังนะครับ พร้อมกับให้เหตุผลอันแสนธรรมดาครับว่า เขาเป็นทหารมากฝีมือ และเขาจะสามารถหาทางเอาชีวิตรอดได้ด้วยตัวคนเดียวครับ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยก็รอดชีวิตจริงๆ โดยที่ตัวหนังเลือกจะตัดทอนไม่ให้ผู้ชมนั้น เห็นถึงวิธีการที่เขาใช้แก้ปัญหาเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ฉากดังกล่าวเนี่ยบ่งบอกถึงความไม่รัดกุมของเนื้อหา รวมไปถึงความล้มเหลวในการหยิบยื่นน้ำหนักทางอารมณ์ให้กับผู้ชมอย่างสิ้นเชิงครับ ก่อนที่เมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับ Borderlands จะเลือกให้น้ำหนักไปกับความแฟนตาซีแบบสุดขั้ว ซึ่งว่ากันตามตรงแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่มีปัญหาที่สุดของเรื่องครับ เดิมพันและความท้าทายที่เคยถูกใช้เพื่อจะทดสอบตัวละคร มันกลับกลายเป็นเพียงทางผ่านที่สามารถเอาชนะได้โดยง่ายครับ แม้จะเป็นจุดที่เนื้อหาเนี่ยมีความพลิกผัน และมีการเฉลยความลับที่เก็บซ่อนเอาไว้อย่างแนบเนียนมาโดยตลอด แต่ความลับดังกล่าวเนี่ยมันกลับเป็นสิ่งที่ขาดน้ำหนัก ไม่มีที่มาที่ไป และก็ไม่สามารถเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับสิ่งที่ปรากฏบนจอได้เลยครับ เนื่องจากผมเนี่ยไม่เคยเล่นวิดีโอเกม Borderlands มาก่อนนะครับ ผมจึงไม่ทราบจริงๆครับว่า ทิศทางที่ตัวหนังเลือกจะเดินไปในช่วงองก์สุดท้ายนั้น มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นตามเนื้อหาของต้นฉบับหรือเปล่าครับ เพราะถ้าไม่ใช่การอ้างอิงเนื้อหาจากวิดีโอเกมเนี่ย ผมก็ไม่สามารถหาเหตุผลในการที่ตัวหนังเลือกจะพาตัวเองไปในทิศทางดังกล่าวได้เลยครับ เพราะแม้มันจะเป็นทิศทางที่มีสเกลใหญ่ขึ้นกว่าในช่วงต้น แต่ความสนุกนั้นมันสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงครับ อย่างไรก็ตาม การแสดงของ cate blanchett นั้นเปรียบเสมือนดอกไม้ที่สวยงาม ท่ามกลางทะเลทรายอันแห้งแล้งครับ แม้ว่าจะเป็นบทบาทที่ไม่ได้ลุ่มลึกหรือว่าเปิดพื้นที่ให้กับเธอเนี่ยได้โชว์ความสามารถทางการแสดงที่เหนือชั้นอะไรมากมายนักนะครับ แต่ด้วยมาตรฐานที่สูงของตัวเธอเอง รวมไปถึงการได้เห็น cate blanchett ในบทบาทที่แตกต่างออกไปเนี่ย มันก็นับเป็นสีสันที่ดีในการรับชมครับ ดังนั้นคงจะไม่ผิดนักนะครับ หากผมจะบอกว่า ท่ามกลางนักแสดงคนอื่นที่เคมีการแสดงไม่เข้ากันเลยเนี่ย cate blanchett เป็นดั่งสมอเรือที่รั้งผมเอาไว้ให้ยังอยู่กับภาพยนตร์ได้จนจบเรื่องครับ สุดท้ายนี้ด้วยบทภาพยนตร์ที่เร่งรีบ จนทำให้ความผูกพันและความเป็นครอบครัวของตัวละครนั้น มันเบาบางจนไม่อาจจะเอาใจช่วยได้ หลังจากมอบความบันเทิงได้ดีในช่วงแรก ด้วยการพาผู้ชมกระโจนเข้าสู่การผจญภัย รวมไปถึงมหกรรมของฉากแอคชั่นมากมายนะครับ ตัวหนังเนี่ยกลับเลือกจะทำลายตัวเอง ด้วยการเทน้ำหนักให้กับความแฟนตาซี ซึ่งผมรู้สึกว่ามันกลายเป็นการเปิดแผล และก็พาให้เรื่องราวเนี่ยวายป่วงจนหลุดวงโคจรแบบกู่ไม่กลับครับ สุดท้ายนี้จึงกล่าวได้นะครับว่า Borderlands เกือบจะเป็นภาพยนตร์ป๊อปคอร์นสูตรสำเร็จอีกหนึ่งเรื่อง แต่น่าเสียดายครับที่หลาย ๆ อย่างของภาพยนตร์นั้น มันไม่ได้สำเร็จตามสูตรครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Borderlands ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การค้นพบครอบครัวผ่านกลุ่มคนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน ภาพยนตร์ที่โฟกัสไปยังการรวมทีมของกลุ่มตัวละคร ประเด็นเรื่องครอบครัวนั้นก็มักจะถูกหยิบยกมาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเสมอครับ โดยภาพยนตร์เรื่อง Borderlands นั้นบอกเล่าเรื่องราวของกลุ่มคนนอกที่ไม่มีที่ทางของตัวเองซึ่งต้องรวมตัวกันด้วยภาวะจำยอมเพื่อภารกิจของพวกเขาครับ ครอบครัวนี้มีศูนย์กลางเป็นตัวละครอย่างลิลิธ นักล่าค่าหัวผู้กำลังหมดไฟในชีวิต นอกจากการสังหารเหยื่อมาอย่างโชคโชนแล้ว ลิลิธเนี่ยยังมีชีวิตวัยเด็กที่ขมขื่น และก็ต้องเติบโตขึ้นมาโดยที่ไม่มีแม่ครับ ภารกิจครั้งนี้เนี่ยทำให้ลิลิธได้โคจรมาพบเจอกับทีน่า และก็ต้องรับหน้าที่ดูแลเธออย่างไม่ทันตั้งตัวครับ จากความไม่ลงรอยกันในช่วงแรก ความสัมพันธ์และก็สถานะความเป็นครอบครัวจำลองของทั้งลิลิธและก็ทีน่า ได้ทำให้ลิลิธนั้นค้นพบคุณค่าในตัวเอง โดยการยอมเสียสละเพื่อผู้อื่นโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ ซึ่งการเสียสละนั้นเนี่ยมันก็ได้ไปสอดรับกับสิ่งที่แม่ของเธอ ได้เคยตัดสินใจเอาไว้เพื่อจะปกป้องเธอในวัยเด็กครับ เมื่อถึงจุดนี้ความเป็นแม่ของลิลิธจึงได้ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ในขณะเดียวกันก็นับเป็นการเติมเต็มชีวิตของทีน่าที่เติบโตขึ้นมาโดยขาดแม่เหมือนกับตัวลิลิธเองอีกด้วยครับ ขณะที่ตัวละครอื่นๆก็โคจรอยู่รอบเรื่องราวของความบกพร่องและก็การพยายามจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ครับ ชัดเจนที่สุดก็คือตัวละครอย่างโรแลนด์ซึ่งภาพยนตร์เนี่ยบอกไกลๆนะครับว่าเขาเคยเป็นทหารรับจ้างขององค์กรแอตลาสซึ่งเป็นองค์กรที่มีแผนร้ายเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นครับแต่วินาทีที่ผู้ชมได้เจอกับโรแลนด์เขาคือทหารอิสระที่เลือกจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแอตลาสโดยเขาพร้อมจะต่อสู้เพื่อความถูกต้องแม้ว่าจะเหลือเขาเพียงแค่คนเดียวก็ตามครับขณะที่ทีน่าเองเนี่ยก็เป็นเด็กสาวที่ชื่นชอบการทำลายล้างแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันเกิดมาจากการที่เธอเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาตามธรรมชาติหรือว่าความรักของพ่อแม่นะครับหากแต่เธอเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อจะเป็นเครื่องมือต่อผลประโยชน์ของผู้อื่นการที่ทีน่าเนี่ยได้เจอกับทั้งโรแลนด์และก็ลิลิธทำให้เธอได้สัมผัสกับความรักและความเป็นห่วงเนื่องจากสิ่งแรกที่ทั้งคู่ต้องการนั้นไม่ใช่สมบัติก้อนโตหรือผลประโยชน์อันมหาศาลจากตัวตนของเธอครับหากแต่เป็นการไถ่ถอนปมภายในจิตใจของตัวเองด้วยการปกป้องและก็ดูแลทีน่าให้ปลอดภัยจากภัยคุกคามที่กำลังจะมาเยือนครับ ผมเชื่อนะครับว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะต้องเคยผ่านความรู้สึกแบบเดียวกันกับตัวละครมาบ้างครับทั้งความรู้สึกโดดเดี่ยวแปลกแยกแตกต่างไม่เป็นส่วนหนึ่งหรือไม่ได้เป็นที่ต้องการในสังคมที่เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่นะครับไม่ใช่เพียงแค่ภาพใหญ่ระดับประเทศเท่านั้นหากแต่สังคมภายในครอบครัว กลุ่มเพื่อน หรือความสัมพันธ์ภายในที่ทำงานเองเนี่ยก็สามารถทำให้เรารู้สึกแบบนั้นได้เช่นกันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากความไม่เป็นที่ต้องการดังกล่าวเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความผิดหรือว่านิสัยที่ไม่ดีของตัวเราเอง บางครั้งมันก็อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าทุกคนในสังคมนั้นเนี่ยยังไม่ได้มองเห็นโลกในมุมที่กว้างมากพอครับ หากมองย้อนกลับไปยังตัวละครที่ผมได้กล่าวไป การออกเดินทางผจญภัยของพวกเขาถูกพัฒนาควบคู่ไปกับความสนิทสนม บนพื้นฐานแนวคิดของการค้นหาสิ่งที่พวกเขาเนี่ยต้องการมากที่สุดในชีวิตครับ นอกจากนี้ทุกตัวละครเนี่ยยังเริ่มต้นจากพื้นเพที่แตกต่างกัน พวกเขาไม่ใช่คนชาติเดียวกัน ไม่ได้มีผิวสีเดียวกัน และก็เติบโตมาจากวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันเลยครับ แต่พวกเขาเนี่ยก็สามารถมองหาจุดร่วมของกันและกันจนเจอ และก็ถักทอมันจนกลายเป็นครอบครัวได้สำเร็จ สุดท้ายนี้นะครับ แม้ว่าบางความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นด้วยความสวยงามราบรื่น หากแต่เมื่อผ่านเวลา ผ่านการเรียนรู้ ผ่านประสบการณ์ และก็มุมมองต่อโลกที่เปิดกว้างมากขึ้น ความสัมพันธ์เล็กๆก็อาจจะถูกพัฒนา จนกลายเป็นครอบครัวที่เราตามหามาตลอดชีวิตก็เป็นได้ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ